สวัสดีครับ พบกันยามเช้าๆนะครับ กับบ่าวท๊อปเกษตร DIY นะครับ อันนี้เป็นราชินีกิ่งตอนนะครับ ชุดนี้ทำรากไว้สวยๆนะครับ มีหลากหลายทรงนะครับ ไม้ยังไม่ฟื้นนะครับ ไม้ยอดกำลังมา ยอดกำลังมานะครับกำลังแทงใบอ่อนมาเลยนะครับ อ่า แล้วก็ตัวนี้นะครับก็ได้อัปเดตลงใน อ่า YouTube ด้วยในเพจบ้านชวนชมบอนไซด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวรอใบมาก็น่าจะดูได้นะครับ รอใบมาก็น่าจะสวยนะครับ ชุดนี้ นะฮะ อ่ะ เบื้องต้นจะเห็นว่า อ่าหลักๆเลยก็คือไม้ต้องทำรากไว้ก่อนเนาะไม้ต้องทำรากไว้ก่อน อย่างเช่นตัวนี้นะครับบ่าวท๊อปก็จะเน้นเรื่องรากไว้ก่อนนะครับ เมื่อรากเขาเริ่มเริ่มโตแล้วนะครับ ก็มาสร้างพุ่มควบคู่กันไปนะครับ อ่า ก็มีไม้หลากหลายนะครับ เลี้ยงไว้อ่า ยังไงล่ะ ตอบสนองความชอบของตัวเองนะครับ อาลาก็มีนะครับ อาลาก็มีนะฮะ เล็กๆนะครับ Bonsai เล็กๆก็มีนะครับ อ่าชอบแบบไหนทำแบบนั้นนะครับ เพื่อนๆ เพราะว่าอ่าไม่ว่า ช่วงนี้เนาะอะไรจะเกิดขึ้นก็ไม่รู้นะครับโรคภัยไข้เจ็บเยอะแยะมากมายนะครับ เราชอบแบบไหนเรามีความสุขแบบไหนเราก็ทำไปเถอะครับ เพราะว่าจะได้มีความสุขในยามที่เรายังมีชีวิตอยู่นะครับ เดี๋ยวนะฮะ ช่วงที่มันทำอะไรไม่ได้มันจะ เสียดายพวกนี้นะครับ อ่าตัวนี้เราบ่าวท๊อปทำไม้ก็มีความสุขในทุกๆทุกวันนะครับ มีความสุขเพลิดเพลิน แล้วก็ คลายเครียดได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ตกกระถางนะครับ เป็นพิมพ์หน้าตกกระถางนะครับทำเล็กๆไว้นะครับ ก็ แต่ก่อนก็อยู่ในกระถางดำนะครับ พอพอยกเข้าใส่กระถางปูนก็พอดูได้หน่อยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ราชินีกิ่งตอนนะครับ ตัวนี้เป็นรากสไตล์ธรรมชาตินิดนึงนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ตัวนี้ยังอยู่ในกระถาง กระถางสิบ สิบนิ้วนะครับ กระถางสิบนิ้วหรือสิบสองเนาะนี่ประมาณนี้นะครับ ก็เราจะเห็นว่าเขามีโคนรากนะครับเขามีโคนรากดี นะครับ แล้วก็กิ่งซ้ายขวาหน้าหลังเขาก็ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ ตัวนี้ก็จะตัดคุมกิ่งนะครับ ที่จริงมันมีใบมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ไม่ปล่อยยืดยาว ตัดคุมกิ่งนะครับ ให้มันแตก แขนงออกมาเล็กๆนะครับ จะทำเป็นพุ่มเล็กๆนะครับทำเป็นพุ่มเล็กๆอ่าเมื่อทำเป็นพุ่มเล็กๆนะครับ เพื่อนๆก็เห็นว่าเนี่ยมันมีโคนรากนะครับ แล้วก็กระถางมันสูงมันยาวรากมันมาถึงนี่แหละ ถึงถึงตูดกระถางเลยนะครับ เดี๋ยวไม่เป็นไรนะครับ เมื่อเราพร้อมแล้วนะครับ เราทำพุ่มเริ่มเริ่มดีแล้วนะครับ เดี๋ยวยกใส่กระถางแบนๆ ยกใส่กระถางสี่เหลี่ยมแบนๆเล็ก ๆ นะครับ แล้วก็ตัดทดราก รอใบมาก็สวยก็จบเลยนะครับ ตัวนี้สวยๆเล็กๆนะครับ แต่ว่าถามว่ามันเล็กแบบนี้มันมันก็ไม่ใช่ไม้เล็กนะครับเพื่อนๆมันเป็นไม้ที่ตอขนาดนี่ใหญ่เท่าแขนเลยนะฮะ เป็นไม้ใหญ่นะครับ เป็นไม้ใหญ่แล้วเรามาตัดทดให้มันเล็กนะครับ อ่า เรามาตัดทดให้มันเล็ก ตัวนี้จะเป็นมะขามนะครับ มะขาม มะขามพอเม็ดนะครับ บิดเอี้ยวไว้นะครับ ก็ไม่ค่อยได้ดูแลนะครับ ว่างๆก็จะมาดัดมาตัดมาแต่งนะครับ ตามสไตล์ความชอบของเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นไม้ดัดไว้นะครับ เป็นเพมหน้าไต้หวันนะครับ เพมหน้าไต้หวัน ที่เคยทำคลิปเล่นๆกับให้เพื่อนๆได้ชมกัน อ่ามาดูไม้รากทองต้นนี้นะครับ ไม้รากทองเนาะ อ่าเอาให้ดูต้นนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้ก็สวยนะครับทำโครงสร้างไว้เมื่อก่อนหน้านี้รากไม่เดินนะครับ อันนี้เอาลงกระถางเล็กๆไว้นะครับ ก็ใบกำลังมานะครับพรุ่งนี้ก็เหมือนกัน ตัวนี้ก็รอตัดแต่ง นะครับ ตัดแต่งโครงสร้างรอให้ไม้ฟื้นก่อน ไม้ฟื้นเราค่อยตัดแต่งโครงสร้างทำทรงพุ่มนะครับ เอามาดูรากทอง อัปเดตรากทองนะครับ อดอกหายหมดแล้วนะครับ ดอกหายหมดแล้วรากทองตัวนี้นะครับ ก็ เป็นรากทองที่ที่สวยที่สวยอีกต้นหนึ่งนะครับ อ่าเพื่อนๆดูรากเขาจะเด่นมากนะครับ รากเด่นมากเลย สีทองใหญ่นะครับ แล้วก็เป็นไม้ทรงสูง ตอนนี้ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยแค่ด้านบนนะครับ แล้วเพื่อนๆเห็นจากขอบสีดำลงมาหาก้นกระถางนะครับ มันจะเป็นเนี่ยจากตรงนี้ลงมาตรงนี้เนี่ย มันก็จะเป็นทองทั้งหมดเลยนะครับ ด้านล่างแล้วก็จะมีรายละเอียด รากแขนงเยอะแยะนะครับ ทองต้นนี้นะครับ มันมันลามขึ้นต้นแล้วนะเพื่อนๆ นี่มันลามขึ้นต้นแล้วนะฮะนี่ มาฝั่งนี้ละนะครับ หวังว่าอยาก <laughs> อยากเห็นว่ามันจะลงรากเส้นนี้ด้วยนะครับ แต่มันจะลงหรือเปล่าอันนี้ไม่มั่นใจนะครับ แต่ไม่เคยเห็นมันลามลงรากนะ มีแต่เห็นมันลามขึ้นต้นนะครับ อ่าต้นนี้ใหญ่นะครับต้นนี้ใหญ่ นี่ใหญ่ๆเลยสวยมากเลยนะครับต้นนี้นะครับ อ่า อ่ะมาดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นไม้ ใหญ่นิดนึงนะครับ ไม้ใหญ่นิดนึงต้นนี้เป็นตัดทดรากไว้ในในช่วงหน้าหนาวนะครับ ใบ หน้าหนาวอย่าเพิ่งไปทำอะไรมาเลยนะครับ เพื่อนๆ เพราะว่าทำแล้วไม้มันไม่ฟื้นนะครับ นี่มันก็มาฟื้นหน้าร้อนแล้วก็หน้าฝนเหมือนเดิมนะครับ มาฟื้นหน้าร้อนหน้าฝนเหมือนเดิม ชุดหลังๆก็จะเป็นไม้ทรงสูงทรงแท่งแล้วก็เป็นกิ่งราชินีเล็กๆที่เราชำไว้นะครับตัวนี้ก็รากสวยนะครับ ได้ตัด ทดกิ่งไว้นะครับ ยังไม่เป็นพุ่มยังไม่เป็นทรงนะครับ ยังไม่เป็นพุ่มยังไม่เป็นทรง เดี๋ยวรอขนาดกิ่งก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวมาดัดให้ ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นราชินีทุกอย่าง หลักๆเลยจะเป็นราชินีนะครับ ตัวนี้ก็จะทรงสูงขึ้นมานิดหนึ่งแต่ทำรากไว้แล้วนะฮะ ตัวนี้ก็เหมือนกันเป็นไม้ทรงสูงนะครับ อ่าเดี๋ยว อี พี ต่อไปนะครับ เดี๋ยวบ่าวท๊อปมาแนะนำวิธีการทำไม้ทรงสูงนะครับ ว่าไม้ทรงสูงเนี่ยมันทำได้กี่อย่างกี่แบบนะครับ ทำได้ จากอะไรนะครับอ่ามันทำยังไงแล้วกันอ่าไม้ทรงสูงมันทำยังไงนะครับ แล้วมันทำแบบไหน เดี๋ยวบ่าวท๊อปมาแนะนำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการยกรากหรือยกยอดนะครับ เพื่อนๆมือใหม่หลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจ แต่ว่าเพื่อนๆคนไหนที่เก่งแล้วนะครับ เข้าใจแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวมาแนะนำเพื่อนๆที่มือใหม่จริงๆเลยนะครับ อาจจะได้เป็นความรู้นะครับ ดูร้อยคนดูสิบคนนะครับ ได้ความรู้หนึ่งคนเพิ่มขึ้นมาใหม่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ อ่าโอเคครับ วันนี้บ่าวท๊อปก็มาทักทายในช่วงเช้านะครับ ก่อนที่จะกลับสงกรานต์เพื่อนๆหลายคนกลับต่างจังหวัดแล้วนะครับ กลับสงกรานต์กันแล้วนะครับ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ อ่าส่วนบ่าวท๊อปเองก็จะกลับในเช้าของวัน วันที่เก้านะครับ วันที่เก้าอ่าวันที่แปดให้เพื่อนๆกลับกันก่อนเลยนะครับ วันที่เก้าเดี๋ยวบ่าวท๊อป จะกลับนะครับ โอเคนะครับสำหรับสำหรับวันนี้นะครับมาทักทายกันนะครับ ก่อนหยุดสงกรานต์นะครับ ขอให้เพื่อนๆเที่ยวสงกรานต์อย่างปลอดภัยนะครับ แล้วก็เดินทางไปกลับ ถึงที่หมายอย่างปลอดภัยโดยสวัสดิภาพไปพบกับครอบครัว แล้วก็เติมกำลังใจเติมไฟให้กันและกันนะครับ แล้วก็กลับมาสู้งานใหม่นะครับ เพื่อที่จะเก็บเงินเก็บทองไปอยู่บ้านเราเนาะโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับบ่าวท๊อปเกษตร DIY นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ